ขั้นตอนแล้วครับเราใส่น้ำมันลงไปแล้วท่านผู้ชม เราก็จะนำเอาพริกแกงครับ พริกแกงนะครับลงไปคั่ว หลังจากนั้นครับท่านผู้ชม เอาหมูครับท่านผู้ชมหมูเนื้อแดงใส่ลงไปเลย ผัดให้เข้าที่ครับ ในช่วงผัดเติมน้ำหน่อย ผัดให้หมูสุกเลยครับ ช่วงหมูสุกใส่น้ำตาลทรายลงไปหน่อย เติมน้ำลงไปนิดท่านผู้ชม ตอนนี้รอหมูสุกครับท่านผู้ชม ครับเติมซีอิ๊ว นะครับ ซีอิ๊วขาว เพิ่มความกลมกล่อม ครับช่วงนี้ใส่ใบมะกรูดลงไปก่อน นี่ครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับท่านผู้ชม ผัดให้หอมเลยครับท่านผู้ชม ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นะพอพริกแกงเริ่มหวดนะฮะ พริกแกงเริ่มหวดแล้วครับท่านผู้ชม เราก็ จะเริ่มในส่วนของ ใส่ ถั่วฝักยาวเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ผัดให้ถั่วฝักยาวสุกก็นำขึ้นได้แล้วท่านผู้ชมครับ ไม่ยากเมนูง่ายๆครับท่านผู้ชม นะฮะ เราก็จะเติม น้ำลงไปนิดนึงครับท่านผู้ชม ครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เป็นไงครับ รสชาติเป็นไงมั่งนี่ครับท่านผู้ชมผัดพริกแกงถั่วฝักยาว ถั่วไม่ต้องสุกมากนะครับเอาพอกรอบๆทำให้สุกแล้วมันจะกรอบครับท่านผู้ชม นี่ครับแซ่บครับท่านผู้ชมครับแซ่บแซ่บแซ่บอร่อยครับท่านผู้ชม อร่อยครับท่านผู้ชม เราก็ตักใส่จานเสิร์ฟนะฮะ เตรียมได้เลยท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมครับผัดพริกแกง ถั่วฝักยาวครับท่านผู้ชมครับเมนูของเราวันนี้ครับ
ไม่ต้องรีบอะค่ะพี่จัดการเรื่องบ่าย 2แล้ว เช้า ช้ามากเลยค่ะ คุณ ก็แปลว่าคุณเลิกเวลาทานข้าวกลางวันซะก่อนแล้วค่อยไปทำงานต่อ หรือว่า อะไรดี